โอเคครับ มาวันนี้ มีเรื่องที่อยากจะแนะนำแล้วกัน ถือว่าเป็นการแนะนำนะ เพราะว่าใครที่อยากเล่นมือสองรองเท้าแบรนด์เนมนะครับ คือตอนนี้มันมี เยอะอะมันเยอะการขายในท้องตลาดตอนนี้มันเยอะ เราเองเป็นคนเล่นมือสอง เราเองเป็นคนที่ซื้อทุกแบบมือสองเลยจริงๆก็คือซื้อต่อมือใช่ไหมฮะ ซื้อต่อมือ พวกนี้จะเป็นในกลุ่ม และอีกอันหนึ่งก็คือซื้อของที่คนเขาคัดมาจากโรงเกลือ การที่เขาคัดมาจากโรงเกลือ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีของแท้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ หลายๆคนจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ยมาจากโรงเกลือมันไม่แท้หรอก มันอาจจะไม่ มันมีของแท้นะครับ บอกเลยนะเว้ย เอาจริงๆคือมันมีของแท้ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีของแท้ กูเนี่ยได้ของแท้มาจากโรงเกลือเต็มเลย และกูก็เอามาถ่ายให้พวกมึงดูด้วย เออ นั่นแหละ จะบอกว่ามันมี แต่ เวลาเราจะซื้อเราก็จะต้องลองเช็ค ลองดู ลองศึกษาก่อนนะฮะ อยากจะแนะนำว่าให้ศึกษาก่อน ศึกษายังไงหนึ่งอย่าเสือกไปถามเขาว่ารองเท้าเป็นของแท้ไหมครับ ใครจะบอกมึงว่ารองเท้ามันไม่แท้ นะครับนะ เพราะทุกคนคือพ่อค้า ไม่มีใครมาบอกคุณหรอกว่ารองเท้ามันปลอม ยิ่งคุณถามแบบนั้นเป็นหมูที่โดนเชือดได้ง่ายๆเลยอะนะฮะ คือเมื่อก่อนเราก็เป็น เอาจริงๆไม่ได้แบบว่าจะมานั่งว่าใครนะ แต่จริงๆเมื่อก่อนกูก็เป็น เราก็ไปถามเขาเหมือนกันว่าแท้ไหมแท้ไหมทุกคนก็บอกแท้ครับ แท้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 ทุกคู่แท้ค่ะ แล้วสุดท้ายเป็นไง ก็โดนไปบันเบิกนะฮะ ก็โอเคเป็นจุดเริ่มต้นเนาะสองก็คือศึกษาศึกษาเกี่ยวกับรองเท้า โอเค คุณอยากซื้อหลุยส์วิตตองหลุยส์วิตตองมี pattern code ยังไง ลองดู Gucci Gucci รหัสเป็นยังไง pattern มายังไง เวลาคุณไม่รู้ คุณอาจจะ search ได้ก่อน search ดูก่อน คุณก็แค่ดูเขาแล้วก็ไป shop แล้วก็ไปเปิดดูเลย shop มันไม่ว่าคุณหรอกเอาจริงดูเลย อยากดูดูเลย เราก็เป็นคนหนึ่งที่ดูก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เขาจะว่าอะไรอะว่าก็ไม่ดูแค่นั้นแหละ กูก็ไม่สนุนสนับสนุนแบรนด์มึงต่อ เท่านั้นเอง ไม่ต้องเครียดนะครับ แล้วก็มันจะมีแบรนด์อะไรอีกอะ <coughs> เอาง่ายๆมันก็จะมี Valentino ใช่ไหมที่ทุกคนจะเล่นตอนนี้ Valentino ก็ยังดูได้อยู่ก็ดูรหัสเนาะแล้วดูใต้ sock อะไรประมาณนี้ว่ามันเป็นยังไง คือลองไปงัดไปแงะดูไปจับดูไปลองสังเกตดูหนังอะไรอย่างเงี้ย เออว่ามัน เฮ้ยรองเท้าคู่ละสองหมื่นเว้ยสองหมื่นห้าสามหมื่นมันเป็นยังไง มันไม่ใช่มาเป็น พี วี ซี กะโหลกกะโหลก เข้าใจปะเออประมาณนั้น แล้วก็อีกอย่างก็คืออย่าฟังเยอะ ให้ดูที่ของ บางทีเรารู้สึกว่า เวลาคนที่มาดูมาเช็คมาอะไรอย่างเงี้ย จะไปบอกว่าโอ๊ยก็เชื่อใจคนขายนู่นนี่นั่น กูเคยเป็นมาก่อน กูรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับนะ เฮ้ยมันไม่ใช่ไม่เคยเป็นไอ้เหี้ยทุกคนที่เริ่มต้นมันเป็นหมดจะโดนหลอกมากหลอกน้อยเท่านั้นเองแต่พอดีเรา ด้วยความที่เราอ่ะอยู่ในกลุ่มตรวจสอบแบรนด์เนมแบบที่เป็นกระเป๋า แล้ววันหนึ่งเรารู้สึกว่ารองเท้ามันได้มาแล้วมันไม่ดีเราก็เลยลงตรวจวันนั้นความจริงก็เลยกระจ่างทุกคนก็เลยเริ่มรู้เราก็เลยได้ทำเพจที่เกี่ยวกับให้ความรู้เพิ่มขึ้นมา และจากนั้นเราก็จะโดนเยอะแยะมากมายก่ายกองว่าไม่จริงไม่แค่ไม่ให้ค่านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมึงดูตรงนี้นะครับ นะฮะ มึงดูแหกตาดูอย่าพูดอะไรกันเยอะนะความจริงอยู่ในใจทั้งหมดนะครับคือเอาอย่างนี้ละกันแนะนำว่าช็อปนะครับแล้วก็ลงตรวจลงตรวจห้องตรวจมันมีต้องเยอะต้องแยะคนมันมีอยู่แล้วไอ้รองเท้าที่คุณซื้อ นี่ Gucci เห็นไหม Gucci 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 นี่สามคู่แล้วยังมีข้างล่างอีกคู่หนึ่งสี่คู่ Gucci เอาแต่อันนี้ต่อมือหมดเลยผึ้งที่ได้มาล่าสุดมาจากอ่ำ ก็มาจากโรงเกลือนะเว้ย ผึ้งล่าสุดอะก็แท้แท้และเป็นหนังรุ่น หนังที่ดีกว่าตัวเนี้ยคือหนังมันเออสวยอะคู่นั้นอะผึ้งสวยกว่าผึ้งกุย <laughs> เอางี้ คือถึงจะบอกว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาจากที่ไหนแต่คุณดูของให้เป็นคุณจะได้ของแท้ไม่ว่ามันจะมาถามว่าถ้าได้มาจากโรงเกลือเราก็ได้ราคาดีกว่าอีกเออก็คือเมื่อก่อนน่ะทางโรงเกลือถูกอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาก็อัพราคาขึ้นอัพราคาขึ้นกันเราก็เราก็อ่ะก็ตามตามเศรษฐกิจอะเนาะเออก็มันขายได้นี่มันมีกำไรนี่เอออะไรประมาณนั้นดูให้เป็นขอเขาดูเลขรหัสขอเขาดูใต้ซอฟถ้าเขาไม่พอใจที่จะให้ดูก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นจบง่ายๆไม่มีปัญหาคนเราจะซื้อของถ้าขอดูไม่ได้โวยวายเหวี่ยงใส่ก็ไม่ต้องซื้อครับจะไปง้อเขาทำไมเงินอยู่กับเราเว้ยจำไว้เห็นเยอะเนี่ยโดนกันเยอะโดน บางทีน้องบางทีมีคนทักมาคุยเราก็บอกว่าโอ้ไม่อยากจะพูดอะไรมากลองไปเรียนรู้เองอะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายๆนะครับสรุปก็คือคุณอย่าเชื่อว่าไม่ว่าใครจะบอกคุณว่ามันแท้มากมายก่ายกองเอานะข้อแรกเลยนะ อย่าเชื่อคนที่ขายคุณก่อนลองดูให้แน่ชัดให้ลองดูของก่อนให้ลองดูของให้ลองดูวัสดุดูคุณภาพดู ดูทุกอย่างอ่ะดูรอบๆดูดูเออเฮียดูองค์รวมอ่ะดูรวมๆอ่ะนะแล้วก็สองก็คือศึกษา ศึกษาเลยอยากได้แบรนด์นี้ใช่ไหมศึกษาเลย Chanel มีเลขยังไง LouisVuitton มีเลขยังไง Valentino มีเลขยังไง แมคควีน Ferragamo Bally อะไรพวกเนี้ยมีเลขยังไง Gucci นะมีเลขยังไงสามถ้ายังไม่โอเคไม่นั่นก็ขอรูปขอดูขอดูทุกรายละเอียดขอดูรายละเอียดจริงๆแล้วคนขายเขารู้ว่า รองเท้าถ้ามันแท้มันมีอะไรมันไม่มีอะไรทำไมรองเท้าของแท้ถึงถ่ายได้ครบแต่ทำไมรองเท้าที่มันไม่แท้ กูจะเริ่มปัดป้องแล้วบ่ายเบี่ยงแล้วเดี๋ยวไม่ว่างมั่งเดี๋ยวอย่างนู้นเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอยู่ข้างนอกนู่นนี่นั่นจำไว้นะฮะถ้ายังไม่ได้อย่าซื้อนะครับขอดูไม่ได้ไม่ต้องซื้ออันนี้พูดไว้เลยนะฮะคือคนเราอะถ้ามันขายของแท้หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยถ้าคนอยากขายอะยังไงมันต้องถ่ายโอเคไหมครับนั่นแหละ ก็ลองดูนะครับก็อ่ะแล้วลองเช็คดูเช็ครายละเอียดไม่งั้นก็สุดท้ายก็ลองลงตรวจมีเยอะฮะห้องตรวจสอบกระเป๋าแบรนด์เนม The Cash Fake นะครับ Legit and Sneaker Recheck เฮ้ยมันเยอะแถมมันก็ยังมีกลุ่มเมืองนอกอีกนะคุณไม่เชื่อเมืองไทยคุณก็ไปเมืองนอกดิ ง่ายจะตาย Gucci Worldwide Talk นะฮะโอ้ยเยอะกูอยู่เยอะเยอะกูอยู่เยอะกูเห็นเยอะนะ เออมันไม่จำเป็น ว่าต้องไทยก็ได้หรืออะไรก็ได้หรือจริงๆมันก็มีที่ส่งตรวจสอบนะ ส่งแบบเมืองนอกถ่ายรูปตรวจออกใบการันตีอะไรอย่างเงี้ยมันมีก็ลองหาดูถ้าคุณไม่ดีแล้วก็ถ้าเกิดไม่ จริงๆก็เดินเข้าไปช็อปสมมุติคุณหารูปได้แล้วคุณขอรูปได้แล้วแล้วคุณอยู่ใกล้ๆช็อปคุณเดินเข้าไปที่ช็อปเลยครับแล้วก็ขอเขาดูขอเขาดูคือไม่ต้องขอเขาดูก็ทำเป็นแบบเออก็จับดูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดูแล้วก็ ลองแบบแอบแงะฟึ๊บฟึ๊บฟึ๊บนี่ดูรหัสดูนู่นดูนี่ ลองดูฮะอาร์ตทำมาหมดแล้วอาร์ตก็เลยเนี่ยทุกวันนี้ก็มีนี่ลองดูกันครับ ขอให้สนุกกับการหารองเท้า ขอให้อยู่ในวงการนี้แบบ เออ และจะรู้ว่ามันสนุกแค่ไหน เอาจริงๆเราก็รู้จักทุกคนเราก็รู้หมดแล้วว่า อะไรยังไงเราดูเยอะเราดูเยอะเราดูบ่อยเราแบบ บางทีก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็ อืมเพอเจอ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรป่ะ